สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็ก วันนี้ต้นข้าว4 เดือนแล้วนะจ๊ะว้ายหาวใส่ซะเลยนะคะ ก็วันนี้มีนัดฉีดวัคซีน พิษสุนัขบ้าเข็มที่2นะจ๊ะ นี่ confirm ความไม่เป็นหมาวอ อีก1 เข็มนะคะ ไปมาถึงคลินิกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ติดตามกันนะคะว่า นี่วัคซีนหมาวอเข็ม2สิเป็นจังใดเด้อ อาย หล่อจังเลย หล่อจังเลย หล่อจังเลยหล่อจังเลย เดี๋ยว ขาหนูอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ตกลงกันก่อน คุณแม่ลงก่อน เอ๊ะแล้วน้องลงตาม นะคะ อ่ะน้องนั่งก่อน เดี๋ยว เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นของมาได้ เดี๋ยว นั่งลงลูกนั่งลง ครับ ไม่เห่า ทำไมเห่าอะลูก
เดี๋ยวก่อน
เริ่มจากตรงนั้นแหละ โอ้โห อันที่การที่13เป็นไรวันนี้ตื่นเต้นจังอะลูกฮะ อ
แต่เห็บเหิบืไม่มีเนาะ
ม ไม่มีคร
อีก 2 เดือนค่อยมาฉีดยาเห็บหมัดป้องกันแพร่หัวใจนะ
ับ ครับ
สำหรับที่2 เดือนวัคซีนกระจายอยู่ปีหน้าเลย
กำลังเป็นหนุ่มหูยังไม่หายลูกเลยอะลูกสติยังไม่มาเลย
เราหากันเราหากัน
โอเค นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ลูกชีวิตแต่ไม่หอนใช่ไหม
ไม่หอนค่ะ
ไม่หอนช่วยไป
เมื่อกี้
ใส่ห้ามหอนนะใส่ห้ามหอน
เมื่อกี้ยังงงเลยอะเข้ามาเห่า <laughs> ไม่เคยเห่า
ไม่เคยเห่าไม่เคยมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือจะมีบ้างเวลาเขาเล่นกับปอมแล้วปอมเห่าเยอะๆเขาถึงจะเห่านิดหน่อย แต่เมื่อกี้เข้ามาปุ๊บเห่า
เฮ้ย เสียอ่ะ โอเค
อืม
มากัน
งดอาบน้ำ1 อาทิตย์ให้สเปรย์ไปก่อน
อืมไงลูกไป
ไหนหล่อจังเลยลูก
<laughs> ตัวใหญ่มาก ฮะ ว้าว อ้าวเชิญค่ะคุณชาย <laughs> อ่ะไม่
คุณแม่จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าวันนี้นะคะน้องต้นข้าวอายุ 4 เดือนแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะคะ เข็มที่ 2 นะคะ ก็จะถือว่าครบแล้วของปีนี้นะคะ ส่วนอีก 2 เดือนนะคะ คุณหมอก็จะนัดนะคะ ฉีดยาพยาธิหนอนหัวใจนะคะ อีก 2 เดือน แล้วก็ในส่วนของเรื่องของยาถ่ายพยาธิภายในนะคะ คุณหมอก็จะมีการให้ทานเวลาที่คุณแม่พาน้องไปแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็คือ ก็อย่างน้อยทุก 3 เดือนเนาะน้องก็จะต้องมีการกินยาถ่ายพยาธินะคะ และ อีก 1 ปีหลังจากนี้นะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนกระตุ้นนะคะ เป็นวัคซีนรวมแล้วก็เรบีวัคซีนนะคะ ก็คือวัคซีนพิษสุนัขบ้าด้วยเช่นกันนะคะ ก็ให้คุณหมอนะคะ ตรวจเช็คสุขภาพน้องแล้วนะคะ สุขภาพผิวขนไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เรื่องของข้อต่อกระดูกต่างๆ ก็ปกติดีนะจ๊ะ ก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนนะคะ ที่รักและเอ็นดูน้องต้นข้าวนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหมา dog แด็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย